แข้งเป้าหมายหงแดงคว้าผู้เล่นแห่งปีหลังลือขุนค้อนเต็งได้ตัวไปร่วมทัพซะอย่างนั้น ฟันไดเตรียมรับบทบาทใหม่ในศึกยูโร 2020 แม้จะมีอาการบาดเจ็บก็ตามที หงส์เสนอสัญญาใหม่ให้กับทางลาลูซี่แต่ปล่อยแข้งดาวรุ่งออกไปเพียบเลยนะ หงส์ตัวเต็งได้ตัวราฟินญาแต่ยังยากอยู่เพราะยุงทองไม่ยอมปล่อยสักที หงส์คาดเทรนหายทันเข้าแคมป์ปรีซีซั่นตั้งแต่วันแรกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยดาวเตะที่เป็นเป้าหมายของทาง Liverpool นั้นคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในขณะเดียวกันกลับมีรายงานมาว่าเวสต์แฮมกลับเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพ โดยถึงเวลานั้นของฤดูกาลแล้วที่บรรดาผู้เล่นจะได้รับรางวัลสำหรับความพยายามของพวกเขาและนักเตะที่มีข่าวตกเป็นเป้าหมายของทาง Liverpool อย่างทางแปตสันดาก้าได้รับรางวัลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาทางนี้แค่2ปีรายนี้ได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในศึกบุนเดสลีกาออสเตรียสำหรับรางวัลที่จัดโดยทางสกายสปอร์ตนั่นเองโดยกันนี้ดาก้านั้นคว้ารางวัลดังกล่าวไปหลังซัดไปทั้งหมด34ประตูจากทั้งหมด12เกมทุกรายการและก็น่าเหลือเชื่อมาว่าดาวเตะทีมชาติแชมเบียที่ติดธงไปแล้วทั้งหมด22ครั้งรายนี้ยังทำแอสซิสต์ไปถึง12ครั้งให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขากันอีกด้วยซึ่งในแง่ส่วนบุคคลแล้วในฤดูกาลนี้มีไม่กี่คนที่ทำได้ดีไปกว่าดาก้าคนนี้ โดยแซมเบียฟุตบอลได้เปิดเผยมาว่า Liverpool รวมไปถึงอาร์เซนอลกำลังแข่งขันกันล่าตาไคเซนของดาวเตะยอดเยี่ยมของทางเรดบูลซัลซ์บวกและก็ดาก้าก็ทำให้เรานั้นนึกถึงซาดิโอมาเน่ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลที่สร้างชื่อกับตนเองที่เรดบูลซัลซ์บวกเช่นเดียวกันโดยกองหน้าวิ2ปีรายนี้ได้คะแนนโหวตอยู่ที่ 73% จากทางสกายสปอร์ตชนะคู่แข่งคนอื่นไปอย่างขาดลอยและหาก Liverpool นั้นต้องการจะเซ็นสัญญาเขาเนี่ยดูเหมือนว่าอีกทีมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะอยู่ตำแหน่งที่เหนือกว่าทีมของทางเจเกนคอปนะ โดยในรายงานดังกล่าวของทางแซมเบียฟุตบอลว่ากันว่าเวสต์แฮมนั้นเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับเครื่องจักรสังหารประตูรายนี้นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกประหลาดใจนอกเหนือจากทาง Liverpool และก็อาร์เซนอลแล้วว่ากันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีก2ทีมยักษ์ใหญ่ที่ก็สนใจกันด้วยตามการรายงานจากทางแซมเบียฟุตบอล โดยเป็นเรื่องที่น่าช็อกพอสมควรนะฮะกับรายงานที่ว่าทัพขุนค้อนกลายเป็นตัวเต็งสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้ทางเวสต์แฮมนั้นได้เปรียบก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าเฟเดริก้ากานูเต้ซึ่งเคยค้าแข่งกับทางเวสต์แฮมคือเอเจนต์ของดาก้าคนนี้ซึ่งหากกานูเต้คนนี้สนุกกับเวลาของทางที่เวสต์แฮมก็เป็นไปได้ที่เขานั้นพยายามจะผลักดันลูกค้าของเขาไปทางสโมสรแห่งลอนดอนตะวันตก อย่างน้อยภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอย ดาก้านั้นน่าจะได้ลงเล่นในทีมชุดแรก เนื่องจากไม่ได้มีการแข่งขันมากมายนักสำหรับตำแหน่งของมิคาเอล อันโตนิโอ แต่หากเขาเลือกสโมสรอื่นๆที่สนใจเขาก็อาจจะพบว่าตนเองนั้นต้องนั่งรออยู่บนม้านั่งสำรองในบางครั้งเพราะการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่มากกว่านั่นเอง โดยเฟอร์จิล ฟันไดนะผมปราการหลังตัวเก่งของทาง Liverpool เตรียมรับบทบาทใหม่ในศึกฟุตบอลยูโร 2020 แม้ว่าตนเองนั้นจะได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตามที โดยงานทางเฟอร์จิล ฟันไดมีบทบาทใหม่ในศึกยูโร 2020 ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าเขานั้นจะยังลงเล่นไม่ได้อย่างต่อเนื่องจากการบาดเจ็บก็ตามทีทางนี้ดาวเตะชาวดัตช์นี้จะไม่ได้ลงสนามแม้แต่นาทีเดียว เพราะต้องการจะฟื้นฟูความฟิตให้เต็มที่ก่อนที่ฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นขึ้นโดยดาวเตะตัวหลักในแดนหลังของทาง Liverpool นั้นไม่ได้ลงสนามตลอดทั้งฤดูกาลที่เหลือหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วและเนื่องจากหงส์แดงต้องการจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจึงถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ต่อความทะเยอทะยานของทางเจอร์เก้นคล็อป ซึ่งก่อนที่พวกเขาจะคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์มาได้นั้นต้องรอจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลเพื่อการผ่านไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกอีกฤดูกาลหนึ่งแต่ระหว่างทางที่ทางฟันไดใกล้จะถึงวันฟิตเต็มที่ทางเซนเตอร์แบ็กรายนี้ตัดสินใจที่จะไม่ขอร่วมการแข่งขันระดับทีมชาติในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะมุ่งไปที่ความฟิตของเขานั่นเองครับ อย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีส่วนร่วมในศึกยูโร 2020 โดยจากการรายงานของเดอะมิเรอร์ แฟรงค์เดอะบัวผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ขอให้ฟันไดนี้ไปสมาชิกที่ไม่เป็นทางการให้กับทีมงานเบื้องหลัง Backroom Staff ของเขา โดยแค่ 29 ปีรายนี้ถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลในเชิงบวกต่อแคมป์ทีมชาติ และการปรากฏตัวและความเป็นผู้นำของเขาถูกนึกถึงเป็นอย่างมากมายหากไม่มีเขาอยู่ที่นั่น อดีตดาวเตะเซาแธมป์ตันกลายเป็นกัปตันทีมชาติของเขาในปี 2018 แต่บทบาทของเขาก็ไม่ถูกจำกัดอยู่แค่การเป็นผู้นำเชียร์ โดยเดอะบัวได้กล่าวมาว่าเฟอร์จิล ฟันไดนั้นมีความสำคัญมากสำหรับทีมชุดนี้ และเป็นปัจจัยที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างมากมาย ซึ่งมีความสำคัญต่อเด็กๆมาโดยตลอดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทีมเรารักการมีอยู่ของเขาจริงๆ ปราการหลังที่ติดทีมชาติมาแล้ว 38 ครั้ง ปรากฏตัวในนัดที่ฮอลแลนด์เสมอกับทางสกอตแลนด์ไป 2-2 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา น่าประหลาดใจที่ทางฟันไดไม่เคยปรากฏตัวในการแข่งขันระดับนานาชาติในรายการสำคัญเลย เมื่อเขาจะมีอายุครบ 30 ปี ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยยูโรเคยเป็นเป้าหมายของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ที่จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง หลังจากถูกใส่ชื่อให้อยู่ในทีมแชมเปี้ยนลีกของทาง Liverpool โดยความหวังมาว่าเขานั้นจะฟื้นตัวได้ทันเวลาก่อนที่ฤดูกาลจะจบลง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการตัดสินใจที่จะไม่ลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมา และก็เริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลหน้า แทนที่จะเสี่ยงไปกับปัญหาอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับอาการบาดเจ็บหลายแรงเช่นนี้ หงส์แดง Liverpool ได้ยื่นสัญญาใหม่ให้กับทางยาเซอร์ รูลูซี่แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสแล้วหลังสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในสิ้นเดือนนี้ โดยลาลูซี่วัย10 ปีรายนี้เคยลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของทาง Liverpool ไป 2 นัดและก็กลายเป็นนักเตะที่สามารถย้ายทีมได้แบบอิสระหากสัญญาของเขาหมดลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ โดยเจ้าหนูรายนี้ได้มีรับความสนใจนะครับผมจากทางลีดยูไนเต็ดรวมไปถึงอีกหลายทีมในลีกรองของอังกฤษ อย่างไรก็ตามรายงานระบุเลยว่า Liverpool ไม่ต้องการจะเสียแข้งรายนี้ไปและได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้นักเตะได้พิจารณาแล้วเหลือแค่รอคำตอบเขาอยู่เท่านั้น ขณะที่ในรายของโจฮาร์ดี้กองหน้าดาวรุ่งที่ดึงมาจากทางแบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลก่อนจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ในทีมชุดU23 ปีที่ทาง Liverpool นั้นตัดสินใจปล่อยตัวออกจากทีมไป โดยนอกจากนี้ยังมีเลียมคอย อับดี้ชาริฟ และก็แจ็ควอลซึ่งสัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะถูกพิจารณาปล่อยตัวด้วยเช่นเดียวกัน โดยหงส์แดง Liverpool กลายเป็นตัวเต็งจะคว้าตัวราฟินญาปีกชาวบราซิเลียนของทางลีดยูไนเต็ดมาเสริมทัพตามการรายงานจากทางนักข่าวสปอร์ตอิตาเลีย โดยจานลูจิ ลอนการีนักข่าวดังของทางสื่ออิตาลีระบุเลยว่า Liverpool มีโอกาสมากที่สุดในการจะได้ตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจมาสักพักใหญ่แล้ว ทางนี้ทางราฟินญาวัย 4 ปีรายนี้มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับทางลีดยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังทำไปถึง 9 แอสซิสต์กับ 6 ประตูจากทั้งหมด 30 นัดที่ลงสนามทั้งที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางแรนในฝรั่งเศสเมื่อซัมเมอร์ก่อนนี้เอง โดยด้วยฟอร์มการเล่นนี้เองนะฮะทำให้ทางราฟินญาคนนี้ตกเป็นเป้าหมายของทางแมนยูและก็แมนซิตี้อีกด้วยนะแต่ดูเหมือนว่า Liverpool นั้นจะเป็นตัวเต็งที่สุดแล้ว อย่างไรก็ตามนั้นแม้ว่าแนวโน้มทางราฟินญาจะออกมาเล่นให้กับทาง Liverpool ที่สุดนะฮะแต่ดูเหมือนอุปสรรคสำคัญยังคงเป็นเรื่องที่ว่าทางลีดเองก็ไม่ต้องการจะขายเขาออกจากทีมไม่ว่าจะมีข้อเสนอสูงมากแค่ไหนก็ตามที โดยกันที่หงส์แดง Liverpool มั่นใจว่าเทรนสเตอร์อาร์โนแบ็คขวาจอมแอสซิสต์จะสามารถกลับมาเริ่มต้นซ้อมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นได้ตั้งแต่วันแรกเลย โดยทางเทรนสเตอร์อาร์โนวัย 2 ปีรายนี้โชคร้ายต้องพลาดในการลงช่วยทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 รอบสุดท้ายหลังมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในเกมอุ่นเครื่องกับทางออสเตรียเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทางนี้มีการคาดการณ์กันว่าเทรนนั้นจะต้องพักประมาณราว 6-8 สัปดาห์แต่จากการเช็คอย่างถี่ถ้วนแล้วทีมแพทย์ของทาง Liverpool ก็คาดว่าดาวเตะรายนี้น่าจะใช้เวลาพักรักษาตัวจริงๆนะฮะราวประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นและนั่นน่าจะทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาเริ่มต้นฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรในตั้งแต่วันแรกเลยซึ่งจะเรียกรายงานตัวกันในวันที่ 12 กรกฎาคม สำหรับอาการบาดเจ็บของเทรนนั้นทำให้ทีมชาติอังกฤษจำเป็นต้องเรียกตัวนักเตะมาแทนที่ซึ่งในตอนนี้แกเรต เซาเกตยังไม่ได้มีการประกาศมาว่าจะเรียกใครมาแทนดาวเตะ Liverpool รายนี้โดยเขาจึงเหลือเวลาอีก1สัปดาห์ในการตัดสินใจก่อนเกมนัดแรกในศึกยูโรกับโครเอเชียจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ